แท่งเทียนญี่ปุ่นคืออะไร แท่งเทียนญี่ปุ่นคือหนึ่งในประเภทกราฟที่ใช้งานบ่อยที่สุด และเป็นเครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิคที่ได้รับความนิยม ช่วยให้นักเทรดสามารถวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของราคา หาแนวโน้มในอนาคตและการกลับตัว แท่งเทียนประกอบด้วยตัวแท่งและไส้เทียน ซึ่งมักเรียกว่า shadow กฎทั่วไปในการอ่านรูปแบบแท่งเทียนญี่ปุ่นมีดังนี้ หากตลาดขยับขึ้น ตัวแท่งจะเป็นสีเขียว หากตลาดเคลื่อนตัวลง ตัวแท่งจะเป็นสีแดง แท่งเทียนแสดงถึงช่วงเวลาระหว่างราคาเปิดและราคาปิด ในแท่งเทียนสีเขียว ราคาเปิดจะอยู่ด้านล่างตัวแท่ง และราคาปิดจะอยู่ด้านบน ในแท่งเทียนสีแดง ราคาเปิดจะอยู่เหนือตัวแท่ง และราคาปิดจะอยู่ด้านล่าง ทั้งแท่งเทียนสีเขียวและแท่งเทียนสีแดง ด้านบนของไส้เทียนจะระบุการแตะระดับสูงสุดของสินทรัพย์ภายในกรอบเวลาที่เลือก ส่วนด้านล่างของไส้เทียนจะแสดงระดับต่ำสุด ความยาวของตัวแท่งและไส้เทียนอาจแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าตลาดตอนนั้นเป็นขาขึ้นหรือขาลง โปรดทราบว่าบนแพลตฟอร์มของเรา กราฟถูกสร้างขึ้นโดยใช้สูตร Ask บวก Bid หาร สอง โดยที่ Ask คือราคาที่ผู้ขายเต็มใจขายสินทรัพย์อ้างอิง และ Bid คือราคาที่ผู้ซื้อพร้อมจ่ายสำหรับสินทรัพย์นั้น หากต้องการเปิดใช้งานกราฟแท่งเทียน ให้คลิกที่ไอคอนประเภทกราฟ ในเมนูการวิเคราะห์ทางเทคนิคที่มุมล่างซ้ายของกราฟ แล้วเลือกแท่งเทียน แท่งเทียนญี่ปุ่นสามารถใช้ในช่วงเวลาใดก็ได้ ตั้งแต่ หนึ่ง วินาทีถึงหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน รูปแบบแท่งเทียนญี่ปุ่นมีหลายรูปแบบที่คุณสามารถใช้ในการเทรดได้ ไม่มีเครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิคใดที่รับประกันการวิเคราะห์ที่ถูกต้องได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างประสบการณ์การเทรดที่น่าพอใจ